PGM FI คือระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดที่ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เป็นระบบที่เข้ามาแทนที่การจ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ โดยการนำเอาชุดอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก หรือเรียกว่าไมโครคอมพิวเตอร์ เข้ามาควบคุมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ในอัตราส่วนที่พอเหมาะ เพื่อให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้สมบูรณ์ เพิ่มสมรรถนะ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และช่วยลดมลพิษเพื่ออากาศที่สดใส ส่วนประกอบของระบบ PGM FI มีดังนี้ ชุดตรวจจับสัญญาณ หรือชุดเซ็นเซอร์ยูนิต ประกอบด้วย ตัวตรวจจับความดันในท่อ ไอ ดี ตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศ ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ตัวตรวจจับความเร็วรอบเครื่องยนต์ ตัวตรวจจับออกซิเจน ทั้ง หก จุดมีหน้าที่ตรวจจับความเปลี่ยนแปลงของเครื่องยนต์ แล้วส่งข้อมูลไปยังกล่อง อี ซี เอ็ม แล้วนำข้อมูลไปประมวลผลเพื่อจ่ายน้ำมันและจุดระเบิด ซึ่งทั้ง หก จุดมีความสำคัญต่อระบบ PGM FI อย่างยิ่ง Map Sensor หรือตัวตรวจจับความดันในท่อ ไอ ดี ติดตั้งอยู่ที่ด้านหลังของลิ้นปีกผีเสื้อ ทำหน้าที่ตรวจจับความดันในท่อ ไอ ดี แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งข้อมูลไปยังกล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อประมวลผลหาปริมาณของอากาศ แล้วกำหนดการฉีดน้ำมัน ไอ เอ ที Sensor หรือตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศ ทำหน้าที่ตรวจจับอุณหภูมิของอากาศที่เข้ากระบอกสูบ แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งข้อมูลไปยังกล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อปรับระยะเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนผสมในการฉีดน้ำมันประกอบด้วย อากาศ สิบห้า ส่วน ต่อน้ำมัน หนึ่ง ส่วนโดยน้ำหนัก แต่อุณหภูมิของอากาศที่ไม่คงที่ ทำให้ต้องมีตัวตรวจจับอุณหภูมิ เพื่อหาปริมาณอากาศที่แท้จริง แล้วจ่ายน้ำมันที่เพียงพอไม่มากไปหรือน้อยไป ทำให้เผาไหม้สมบูรณ์ ลดมลพิษ ถ้าอากาศเย็น อากาศจะมีความหนาแน่นมาก ก็จะสั่งจ่ายน้ำมันปริมาณมาก แต่ถ้าอากาศร้อน อากาศจะมีความหนาแน่นน้อย ก็จะสั่งจ่ายน้ำมันปริมาณน้อย ที พี Sensor หรือตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ทำหน้าที่ตรวจจับตำแหน่งการเปิด ปิดของลิ้นเร่ง แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งข้อมูลไปยังกล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อหาปริมาณการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับความต้องการของเครื่องยนต์ในขณะนั้น เมื่อลิ้นเร่งอยู่ในตำแหน่งปิดสุด อี ซี เอ็ม จะสั่งให้หัวฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงน้อย แต่เมื่อบิดคันเร่งมากขึ้น เปิดลิ้นเร่ง ทำให้กล่อง อี ซี เอ็ม จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น อี โอ ที Sensor หรือตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ติดตั้งอยู่ที่เสื้อสูบด้านซ้าย ทำหน้าที่ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ถ้าเครื่องยนต์มีอุณหภูมิต่ำ กล่อง อี ซี เอ็ม จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงปริมาณมาก และเมื่อเครื่องยนต์มีอุณหภูมิทำงานสูงขึ้น อี ซี เอ็ม ก็จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงให้น้อยลง ให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ซี เค พี Sensor หรือตัวตรวจจับความเร็วรอบเครื่องยนต์ ทำหน้าที่ตรวจจับความเร็วรอบเครื่องยนต์ แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการประมวลผล หาอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง และกำหนดจังหวะจุดระเบิด ให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ รวมถึงส่งสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงไปพร้อมกันด้วย เพื่อประมวลผลให้ทันต่อสภาวะเครื่องยนต์นั่นเอง โอ ทู Sensor หรือตัวตรวจจับออกซิเจน ติดตั้งอยู่ที่ฝาสูบ บริเวณปากท่อไอเสียด้านขวา ทำหน้าที่ตรวจจับออกซิเจนในไอเสียที่เครื่องยนต์ปล่อยออกมา แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ ถ้าเครื่องยนต์เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ตัวตรวจจับออกซิเจนจะไม่สามารถตรวจจับออกซิเจนในก๊าซไอเสียได้ กล่อง อี ซี เอ็ม ก็จะสั่งลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้น้อยลง จนกว่าจะจับปริมาณก๊าซออกซิเจนในไอเสียได้ และในทางกลับกัน ถ้าตัวตรวจจับออกซิเจนในไอเสีย พบปริมาณออกซิเจนมาก กล่อง อี ซี เอ็ม จะเพิ่มปริมาณการฉีดให้สัมพันธ์กับการทำงานของเครื่องยนต์ Fuel Pump หรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ติดตั้งอยู่ภายในถังน้ำมันเชื้อเพลิง ทำหน้าที่สร้างแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงในระบบ และจ่ายน้ำมันด้วยอัตราการไหลคงที่ตลอดเวลา และมีตัวควบคุมแรงดันในระบบ ไม่ให้มีน้ำมันส่วนเกินไปยังหัวฉีด ซึ่งทั้งระบบควบคุมด้วยกล่อง อี ซี เอ็ม ส่วนท่อดูดของปั๊มจะอยู่ที่จุดต่ำสุดของถังน้ำมันเชื้อเพลิง และมีกรองน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อกรองสิ่งสกปรกขนาด สิบ ไมครอนขึ้นไป อินเจคเตอร์ หรือหัวฉีด ทำหน้าที่ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นฝอยละออง เพื่อผสมกับอากาศบริเวณท่อไอดี ก่อนผ่านวาล์วไอดีเข้าสู่กระบอกสูบ หัวฉีดที่ใช้เป็นแบบไฟฟ้า บังคับการเปิดของหัวฉีดโดยโซลินอยด์ สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อยกเข็มหัวฉีดขึ้น และปิดโดยใช้แรงดันสปริง ควบคุมการทำงานโดยกล่อง อี ซี เอ็ม เอฟ ไอ Indicator หรือหลอดไฟแสดงการทำงานของเครื่องยนต์ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ หลอดไฟจะติดขึ้นมา สอง วินาที แล้วดับลง แต่ถ้าพบความผิดปกติที่จุดใดจุดหนึ่ง หลอดไฟจะกระพริบเป็นรหัส เพื่อแจ้งให้ทราบ แต่ถ้าเครื่องยนต์ทำงานที่ความเร็วรอบเกิน หนึ่งพันแปดร้อย รอบ หลอดไฟจะติดตลอดเวลา และกลับมากระพริบอีกครั้ง เมื่อความเร็วรอบต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที อี ซี เอ็ม หรือกล่องควบคุม ควบคุมการทำงานทั้งระบบของ PGM FI เพื่อนำมาประมวลผล สั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง กำหนดจังหวะจุดระเบิด การตัดและต่อการสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะกับการทำงานของเครื่องยนต์ รวมทั้งตรวจสอบความผิดปกติของระบบ และบันทึกข้อมูลปัญหา จนกว่าจะได้รับการแก้ไข การทำงานของระบบ PGM FI เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ เท่ากับเป็นการสตาร์ทระบบ กล่อง อี ซี เอ็ม จะสั่งให้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงทำงาน พร้อมตรวจสอบความผิดปกติของเซ็นเซอร์ทั้ง ห้า ตัว หนึ่ง ตัวตรวจจับความดันในท่อ ไอ ดี Map Sensor สอง ตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศ ไอ เอ ที Sensor สาม ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ที พี Sensor สี่ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อี โอ ที Sensor ห้า ตัวตรวจจับออกซิเจน โอ ทู Sensor ทั้งระบบจะทำงานเพียง สอง วินาที ถ้าระบบปกติ ไฟเตือนจะดับ แต่ถ้าผิดปกติในระบบ ไฟเตือนจะกระพริบ การเร่งเครื่องยนต์ให้รอบสูงขึ้น ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง จะส่งสัญญาณไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเพิ่มปริมาณการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อผ่อนคันเร่ง เพื่อลดรอบเครื่องยนต์ ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง จะส่งสัญญาณไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อตัดการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง จนกว่าความเร็วรอบเครื่องยนต์กับตำแหน่งลิ้นเร่งจะสัมพันธ์กัน กล่อง อี ซี เอ็ม ถึงจะสั่งจ่ายน้ำมันอีกครั้ง ขณะเครื่องยนต์ทำงาน ตัวตรวจจับออกซิเจน จะตรวจจับออกซิเจนในไอเสีย เพื่อควบคุมปริมาณก๊าซไอเสียที่ปล่อยสู่บรรยากาศ ทั้งหมดนี้คือการทำงานของระบบ PGM FI เพื่ออากาศที่สดใส